الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه المهتدين متمسكين بالدين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ท่านพี่น้องผู้ปรารถนาเข้าสู่อาณาจักรแห่งความรักของอัลเลาะห์ที่รักทั้งหลาย ก่อนอื่นผมขอค่ายตักเตือนของตัวของผมและท่านทั้งหลายให้มีความตักวาหรือความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ด้วยการพยายามปฏิบัติสิ่งที่พระองค์ทรงบัญชาใช้ที่มีเท่าที่มีความสามารถ และยับยั้งจากสิ่งที่พระองค์ทรงบัญชาห้ามโดยเด็ดขาด ทั้งนี้เพื่อเป็นการยืนยันถึงอีหม่านหรือศรัทธาอันมั่นคง ที่เราได้ประกาศออกมาทางวาจาในทุกคราที่เราถูกถามว่า มีอีหม่านหรือศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์หรือเปล่า เราก็ตอบข้อซักถามที่มีมาโดยไม่ลังเลใจในทุกครั้งว่า เรามีอีหม่านหรือศรัทธามั่นต่อเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเป็นเช่นนี้เราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องหันกลับมาเอ็กซเรย์ตัวเราแต่ละคนว่าพฤติกรรมของเราที่แสดงออกมาทางกายภาพในการดำเนินชีวิตแต่ละวันนั้นมันสอดคล้องหรือสวนทางกับวาจาที่เราได้ยืนยันให้กับสาธารณชนได้รับทราบหรือเปล่า เพราะถ้าเมื่อใดก็ตามที่มันสวนทางกับวาจาที่เรากล่าวออกมาแล้ว โดยหลักการของศาสนาอิสลามก็ถือว่าเราเป็นมุนาฟิกหรือเป็นคนตลบตะแลง ดังนั้นเมื่อเราท่านทั้งหลายจะได้สลัดคราบอันโสมมของการเป็นมุนาฟิกให้พ้นไปจากตัวเรา เราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเอ็กซเรย์ตัวเองอยู่โดยตลอดว่าเราได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะของการเป็นมุสลิมได้ครบถ้วนกันมากน้อยเพียงใด เป็นสำคัญยิ่งสำหรับภารกิจที่ถือเป็นเสาหลักและลมหายใจของผู้ที่ได้รับการขนานนามว่ามุสลิม นั่นก็คือ การปฏิบัติละหมาดเพราะการละหมาดนั้นเป็นภารกิจถือเป็นรากฐานที่จะส่งผ่านท่อน้ำเลี้ยงให้กับต้นกล้าแห่งการอีหม่านหรือการศรัทธา และที่สำคัญก็คือเป็นภาพลักษณ์ที่โดดเด่นที่จะทำให้มุสลิมมีความแตกต่างจากศาสนิกอื่นดังที่ท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงตรัสเอาไว้ในตอนหนึ่งว่า อัลอะฮดุลลซีบัยนะนาวะบัยนะฮุมอัศศอลาตุฟะมันตะรกะฮาฟะกัดกะฟะรอ ความว่า พันธสัญญาระหว่างเรากับพวกเขานั้นก็คือการละหมาด ดังนั้นบุคคลใดก็ตามที่ละทิ้งการละหมาดแน่แท้เขาคือผู้ปฏิเสธ ท่านพี่น้องผู้ปรารถนาเข้าสู่อาณาจักรแห่งความรักของอัลลอฮ์ที่รักทั้งหลาย การละหมาดนั้นเป็นอิบาดะห์หรือรูปแบบของการละหมาดหรือรูปแบบของการถวายความจงรักภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เรียบง่ายและสะดวกสบายที่สุดสำหรับผู้ที่ยอมรับในความเป็นเอกภาพของพระองค์อย่างแท้จริง แต่แฝงด้วยคำสอนนานับประการที่ผู้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้อย่างเป็นรูปธรรม ในการดำเนินชีวิตที่เป็นปัจจุบันเพราะการละหมาดนั้นนอกเหนือจากจะเป็นอิบาดะห์ที่จำกัดรูปแบบแล้วยังเป็นอิบาดะห์ที่ผูกพันโดยตรงกับเรื่องของเวลา พระองค์ได้ทรงให้เวลาของการละหมาดทั้งห้านั้นกระจายอยู่ตามช่วงต่างๆของแต่ละวันเพื่อให้การละหมาดในแต่ละเวลาที่พระองค์ได้ทรงกำหนดไว้นั้นเป็นสิ่งที่คอยกระตุ้นและย้ำเตือนให้มุสลิมได้ตระหนักถึงความสำคัญของเวลาและรู้จักวิธีการบริหารจัดการเวลา ท่านพี่น้องผู้ปรารถนาสู่อาณาจักรแห่งความรักของอัลเลาะห์ที่รักทั้งหลายข้อมูลที่ผมได้นำมาเสนอข้างต้นผ่านคุตบะห์ในวันนี้นั้นจริงๆแล้วเป็นเพียงธุลีเดียวจากคำสอนอันมากมายที่เราสามารถวิเคราะห์ มาได้จากการละหมาดแต่ที่น่าเสียใจว่า ยังมีพี่น้องมุสลิมของเราอีกเป็นจำนวนมากได้จัดลำดับความสำคัญของการละหมาดไว้เป็นเรื่องสุดท้าย นั่นเป็นเพราะพวกเขายังคงสาละวนอยู่กับการแสวงหาปัจจัยยังชีพและหลงระเริงอยู่กับความบันเทิงในรูปแบบต่างๆเวลาที่อัลลอฮ์มอบให้เป็นต้นทุนสำหรับชีวิตถูกใช้ให้หมดไปกับสิ่งไร้ค่าและความสูญเปล่าไม่ให้โอกาสแม้กับตัวเองได้เอ็กซเรย์ว่าพฤติกรรมในการใช้ชีวิตที่ตนได้แสดงออกมานั้นมันสอดคล้องหรือสวนทางกับสถานภาพของการเป็นมุสลิมที่ตนได้ยืนยันผ่านวาจาให้กับสาธารณชนได้รับรู้หรือเปล่า นี่คือปรากฏการณ์จริงที่เกิดขึ้นในทางสังคมไม่ใช่ภาพมายาที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อหลอกหลอนหรือทำให้เราต้องตื่นตระหนกแต่อย่างใด สิ่งเดียวที่เราจะทำได้ในขณะนี้ก็คือเรายังคงต้องพยายามรณรงค์และเรียกร้องพี่น้องของเราต่อไป ให้ได้แลเห็นถึงความสำคัญของการละหมาดควบคู่ไปกับการวิงวอนขอดุอาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประทานฮิดายะห์ให้กับพวกเขาเพื่อเขาจะได้สามารถสลัดคราบอันโสมมของการเป็นมุนาฟิกที่มีอยู่ให้หมดสิ้นไป และดำรงสถานภาพของการเป็นมุสลิมตามที่ได้ประกาศออกมาทางวาจาได้ตลอดไปและตลอดไป بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
اللهم صل على سيدنا محمد.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. وعليكم بالجماعة، فإن يد الله مع الجماعة، ومن شذ شذ في النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين وعن آله وأصحابه أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد الله المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا. إن الله يعلم ما تفعلون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم والله يعلم ما تصفون.